สวัสดีค่ะ พบกับครูจอยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ มีส่วนที่ระบายสี หก ส่วนใน สิบ ส่วน เราจะเขียนเศษส่วนได้ว่า เศษหกส่วนสิบค่ะ รูปที่สองนะคะ มีส่วนที่ระบายสี กี่ส่วนคะ ค่ะ มีส่วนที่ระบายสีนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ส่วนนะคะ ใน หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ เราสามารถเขียนเศษส่วนได้คือ เศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ เรามาเรียนเรื่องทศนิยมกันเลยค่ะ การอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง พิจารณาส่วนที่ระบายสี มีส่วนที่ระบายสี หนึ่ง ส่วนใน สิบ ส่วน หรือเศษ หนึ่ง ส่วนสิบ แสดงด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง พิจารณาส่วนที่ระบายสี จากรูปนี้นะคะ มีส่วนที่ระบายสี สี่ ส่วนใน สิบ ส่วนนะคะ หรือเศษ สี่ ส่วนสิบ แสดงด้วย ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ศูนย์จุดสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ จากรูปพิจารณาส่วนที่ระบายสี มีส่วนที่ระบายสี สิบ ส่วนนะคะ ใน สิบ ส่วน หรือเศษ สิบ ส่วนสิบ แสดงด้วย หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งจุดศูนย์ รูปต่อไปนี้นะคะ มีส่วนที่ระบายสี เศษ สิบห้า ส่วน สิบ หรือจำนวน หนึ่ง เศษ ห้า ส่วน สิบ แสดงด้วย หนึ่งจุดห้า ค่ะ หนึ่งจุดห้า เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งจุดห้า ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม หนึ่ง ตัว เลขโดดหลังจุดทศนิยมแสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน สิบ ส่วนเท่าๆกัน เช่น เศษ หก ส่วน สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหก ค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดหก จำนวน หนึ่ง เศษ เก้า ส่วน สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ อ่านว่า หนึ่งจุดเก้า ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน สิบ เท่ากับ สามจุดเจ็ด ค่ะ อ่านว่า สามจุดเจ็ด ทศนิยม สอง ตำแหน่ง พิจารณาส่วนที่ระบายสี มีส่วนที่ระบายสี แปด ส่วนนะคะ ใน หนึ่งร้อย ส่วน หรือเศษ แปด ส่วน หนึ่งร้อย แสดงด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด เขียนเป็นตัวหนังสือ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ จากรูปนี้นะคะ ทศนิยม สอง ตำแหน่ง พิจารณาส่วนที่ระบายสี มีส่วนที่ระบายสี สามสิบเจ็ด ส่วนค่ะ ใน หนึ่งร้อย ส่วน หรือเศษ สามสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย แสดงด้วย ศูนย์จุดสามเจ็ด ศูนย์จุดสามเจ็ด เขียนเป็นตัวหนังสือได้คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด ค่ะ ทศนิยม สอง ตำแหน่ง มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม สอง ตัวค่ะ เลขโดดหลังจุดทศนิยมแสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนเท่าๆกัน เช่น เศษ หก ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ จำนวน สี่ เศษ เจ็ดสิบเก้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดเจ็ดเก้า อ่านว่า สี่จุดเจ็ดเก้า ตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษ สองร้อยแปดสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองจุดแปดสี่ ค่ะ อ่านว่า สองจุดแปดสี่ ค่ะ ทศนิยม สาม ตำแหน่ง มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม สาม ตัวนะคะ เลขโดดหลังจุดทศนิยมแสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน หนึ่งพัน ส่วนเท่าๆกันค่ะ เช่น เศษ สอง ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ จำนวน หก เศษ แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ หกจุดศูนย์แปดห้า อ่านว่า หกจุดศูนย์แปดห้า ค่ะ ค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เศษ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่วน หนึ่งพัน เท่ากับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า ค่ะ อ่านว่า สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า ค่ะ จำนวนนับสามารถเขียนเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง หรือ สาม ตำแหน่งได้นะคะ โดยเติมจุดทศนิยมแล้วเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่ง ตัว สอง ตัว หรือ สาม ตัวตามลำดับค่ะ เช่น สี่ เท่ากับ สี่จุดศูนย์ เท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูจอยขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ มีทั้งหมดหกข้อค่ะ เขียนเป็นตัวเลขนะคะ อีกหกข้อค่ะ และเศษส่วนเขียนในรูปทศนิยมค่ะ มีทั้งหมดแปดข้อนะคะ